ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คือเกมนี้เป็นเกมที่ผมเหลือคนเดียวนะครับผม คือมันชุบไม่ได้ผมไม่มีเหรียญนะครับ แล้ววงมันก็
เออมีคนเดียวไม่อุ่นใจเลยอะ
เริ่มเล็กแล้ว นะครับ คือที่จริงคลิปนี้ผมจะบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดนะครับ คือผมบันทึกย้อนหลังเฉยๆนะครับ แล้วผมก็จะมาบอกคนดูนะครับ แบบเป็นวิธีแบบว่าเวลาเหลือคนเดียวแล้วแบบชุบไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
เอ้ยบัตรคูณสองด้วยอะ
ครับเกมนี้เป็นเกมแรกของวันด้วยนะครับ เป็นเวลาตี 4นะครับ แล้วแบบว่าเหลือคนเดียว แล้วตาแรกของวันเราพากันได้คิวกันหมดแล้ว นี่คือผมหนีมาจากทางนั้นครับ มีคนหมดเลยนะครับ นี่โดนเปิดด้วย ผมก็พยายามวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดครับ แต่มันออกไม่ได้จริง
หนีไม่ทันว่ะ
คือมันต้องสวนนะครับ เนี่ยจังหวะนี้มันต้องสวนอ่ะ ถ้าไม่สวนก็คือโดนยิงฟรีอ่ะ ดีที่ฝั่งนั้นคือมันไม่ลุมเจาะไอ้วอลทันทีเลยอ่ะ น่าจะหลุดระยะหรือเปล่า เนี่ยครับมีคนจะดันลงเขามา ปุ๊บดันลงมาปุ๊บ ถ้ามันลงเขาอย่างนี้ให้ทุกคนยิงลากลงนะครับ ยิงลากลงนะครับ ถ้ายิงลากขึ้นมันไม่โดนนะ ยิงตามตัวครับผม
ตรงไหนอะ
เพื่อนบอกว่าหลังมี ผมตกใจนึกว่าหลังยิง
อ๋อ
ที่ไหนได้เป็น airdrop ครับผม มันมีคนปาแล้วเนาะ นี่หัวแตกผมเปิดเข้าดาวแล้วผมต้องรีบวิ่งเข้าครับผม
มันดาวไปหนึ่งแล้ว
เพราะว่าจังหวะนี้คือจังหวะที่เขาจะชุบ
มันชุบกันอยู่แน่ โอ้ไม่มีอะไรเลย
ไอวอลผมก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ ผมต้องไปแอบพันยาปุ๊บแล้วผมก็จะวิ่งต่อ คือถ้าผมสวนเขาไม่ตายคือผมไม่มีโอกาสที่จะ เข้าวงได้นะครับ เพราะว่า คือมันลุมยิงเราอะถ้าเรายิงดาวคนหนึ่งคือทุกคนวิ่งไปเลยยังไง ทีมฝั่งตรงข้ามมันสนใจเพื่อนอยู่แล้วครับ มันจะชุบเพื่อน มันจะไม่ยิงต่อ
ชุบไม่ได้อะพี่บ่าวตอนเนี้ย โอ้โหไปไหนก็ไม่ได้ ไอบอลไม่มี
ตอนนี้ไอวอลผมไม่มีโคตรลำบากเลยครับ ผมก็โอเค
ไปนู่นเลยเหรอ
ตอนนี้แกนก็น่าจะ top ตอนนี้น่าจะ top 4 นะครับ
ผมไม่มีไอบอลนะตอนเนี้ย
อาเคมี่ก็ top 1ครับผม ตอนนี้ ผมก็
ไม่น่าเลยเป็นหลุมรักษาบางโพ
เข้าวงขึ้นทางนี้เลยฮะ แต่โชคดีที่
เชี่ยยังไม่มีว่ะพี่บ่าว
คือคนมันบวกกันแบบว่าตอนนี้คือเสียงปืนมันแบบว่าทุกที่ทุกทางอะตอนนี้ก็คือแบบว่าได้ยินเสียงปืนทุกที่ทุกทางเลยอะ
ผมเห็นมันแล้ว ทำอะไรมันไม่ได้หรอก
นี่มีคนครับผมยังไม่เปิดครับ พอผมรู้ไม่มีปืนปุ๊บ ผมก็รู้สึกโชคดีผมก็เปิดไป พอดาวปุ๊บต้องรีบเข้าวงนะฮะ วงแรง เนี่ยผมเปิดไปปุ๊บมันไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับ เพราะว่ามันบวกกันอยู่ทุกฝั่งเลย ข้างล่างก็บวกกัน ข้างบนก็บวกกัน ขวามือก็มีนะครับ ซ้ายมือก็บวกกันอยู่ คือมันมีแต่คนบวกกัน มันจะโฟกัสคนข้างหน้าก่อนนะครับ ผมก็เลยแบบว่ารอดเข้าวงมาได้
ตรงไหนปลอดภัยสุด
นี่คือผมเข้าวงมาก่อนเขาเลย
โรงพยาบาล
แบบว่าแล้วคนเหลือเยอะจัดเลยอะตอนเนี้ย วงแค่นี้ถือว่าคนเหลือเยอะนะครับ มันเป็นตาแรกของวันด้วย
โหปลอดภัยสุดไหมวะเนี่ย
ผมก็พยายามหามุมแอบดีๆครับผม
อ๋อ
มุมไหนก็แบบว่ามันเป็นมุมเปิดโล่งหมดเลยอะ ผมก็เลยจำเป็นต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนครับผม
อ๋อ มุมแต่ละมุม เนี่ยตรงนี้แหละปลอดภัยสุดผมว่า
นี่อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อย่างน้อยเราก็มีมุมปิดได้ดักแค่มุมคนจะขึ้นบ้านแค่นั้นครับ
ไม่นะ
แต่ไม่ได้ยินเสียงเกมผมก็ไม่รู้อันนี้คืออะไรไม่ได้ยินเสียงเกม มันเป็นโปรแกรมอ่านย้อนหลังครับผม ตอนนี้คือเราได้คิวได้อะไรครบแล้วเราพยายามแบบว่า
ถ้าตาแรกของวันใครไม่ได้คิวก็รอดไป
เซฟอันดับไว้ครับไม่ถ้าไม่มีใครมาหาเราเราไม่จำเป็นต้องเปิดเลยครับตอนนี้ ก็คือแบบต้อง save ไว้ครับผม ไม่งั้นไม่บวกครับ อย่างน้อยต้องได้ที่2ครับผม
ผมไม่มีเหรียญไงเพราะถ้ามีเหรียญ
คือ เพื่อนไปตายตอนจังหวะผมไม่มีเหรียญพอดีอ่ะ จังหวะชุบไม่ได้ครับผมเราก็ต้องพยายามเล่นคนเดียวนะครับ มีคนกำลังลงมา แต่ว่า
บนเขาก็จะเห็นนะ
เราไม่จำเป็นต้องเปิดใครเลยครับตอนนี้ก็คือเรารอเปิดตี้เดียวตี้สุดท้ายนะครับ
โอ้โห
ถ้าคนมันเห็นเราเราเปิดไปเลยครับถ้ามันเห็นเรานะถ้ามันไม่เห็นไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าบางคนนะเปิดไปแล้วนะครับตอนช็อตที่มันวิ่งลงเขามา
ผมกวนปาระเบิดว่ะแม่ง
ถ้าเปิดเราอาจจะได้ที่3นะครับ แต่ถ้าเราเงียบไว้
พี่ชายทำผมหวาดเสียวอีกแล้วนะเนี่ย
อาจจะได้ที่ 1นะครับ เนี่ยแต่มันผมรอให้ คนอ่ะมันบวกกันแล้วผมก็จะวิ่งเข้าวง
แม่งตีข้างล่างตอนนี้เราได้ที่3
นะครับ ตอนนี้ผมรอคนบวกกันอยู่แล้วผมก็จะวิ่งเข้าวงถ้ามันบวกกันมันจะสนใจแค่2ฝ่ายใช่ไหมล่ะผมก็ได้วิ่งเข้าวงชิวๆ
เข้าวงยากว่ะพี่ชาย เนี่ยคนละตี้กันแน่
ตอนนี้มีคนวิ่งผ่านมาอ่ะมันบวกกันแล้วครับผมก็พยายาม
บอกกันสวย ส่วนกูไปทางนี้
ไปอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะเข้าวงแต่ทางนี้มีคนอีกนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมเปิดดาวปุ๊บผมจะไม่ซ้ำถ้าซ้ำผมตายแน่เนี่ยผมเปิดดาวปุ๊บผมจะทำการแบบว่าวิธีอ่ะคือผมจะเปิดดาวปุ๊บแล้วผมก็ วิ่งเลยนะครับเขาจะสนใจชุบเพื่อนเขาจะไม่ยิงเรานะครับ นี่ตรงนี้เสือกติดวงตอนแรกผมนึกว่าไม่ติดกำลังจะออกไปเลย ตรงนี้คือมันโชคดีตรงที่ว่าตรงนี้มันติดวงครับผม แล้วตอนนี้เพื่อความชัวร์นะครับทุกคนเพื่อความชัวร์ว่าข้างนอกเนี่ยมันเหลืออยู่ตี้เดียวนะมันเหลืออยู่2คนนะ ผมก็จะรอก่อนจนวงบีบนะครับ จนวงบีบผมก็เริ่มแน่ใจแล้วว่า มันมีอยู่2ตัวจริงๆครับผมถ้ามันไม่มีมันบวกกันแล้วนะครับ น่าจะเป็นตี้เดียวกันเพราะว่าได้ที่2ผมก็บวกเต็มแล้วตอนนี้ผมออกไปครับผมมีไอ้วอลลูกเดียวตั้งไปปั๊บผมไม่เห็นตัวด้านซ้ายดีนะมันยิงไม่คมครับ
ไอ้วอลลูกเดียว
ตี้ที่เหลือเป็นตี้ที่ยิงไม่คมนะครับตอนนี้ มันความโชคดีอยู่ตรงนี้แหละ นี่ ปั๊บเปิดไปก่อน โดนนัดหนึ่ง ไอวอลผมไม่มีละผมปาดมาถือว่าเหลี่ยมดีอยู่นะตอนนี้ เนี่ยผมยิงไม่โดนอ่ะตอนนี้ถ้าเป็นแบบว่าบางคนผมตายแล้ว นี่ครับ
ถ้าเจอตี้ตึงผมตายแล้วเมื่อกี้นี่ลูกกระสุนไม่โดน
ก็ได้ที่ 1มาแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปสอนดันแรงเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ
พี่เปาอย่าถ้าผมหวานเสียวอย่างนี้อีกนะ
โอเคครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่รับชมนะครับ ดีก็ขึ้นแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่ท็อป2 ท็อป3นี่แหละครับ โอเคครับ
ดีกว่าลบเราเสียอันเกมแรกว่ะพี่